โอ้ย หมดแล้ว หมดแล้ว สดนวลๆ สดนวลๆ ชนะได้ของค่ายมวยพีเค หนึ่ง สอง สาม เย้ เอา ได้โบนัสทุกคนละบาดนี้
ครับ ผมให้แบบ ลองกันครับ
เพราะว่าผู้เฒ่า
ตักเอาเลย ตักเอาเลยน้อง มาแล้ว มาแล้ว โชว์ฟีซ่าพุ่นน่ะ โอ้ โชว์ร่างกายแล้ว บึ้มเลย บึ้มเลย
โอ้ย ระวัง
ค่อยๆ ค่อยๆ ยกไป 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 ไป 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 ทีมงาน แม่รถมาตลาดรุ่งเจริญ ยามเช้าๆ ปะบูโอนเงินมาให้ 1,000 ครับ ผมก็สิออกคนละ 1,000 หน่อย ต้มปลาค่อสัก 7-8 โล กับบรรยากาศเช้าๆ โอ้ อันนี้ปลาค่อป่ะครับเนี่ย
แม่นแม่น
ใส่บักเฮมีจักโต
ใหญ่ๆ เหรอ
ใส่ใหญ่เลย
บ่ได้ใหญ่ปานใดเนี่ย มันสิซ้ำกัน
อันนี้ปลาค่อโลจักบาทนะซุมื้อนี้ครับ
150
อ๋อ 150
ซ้ำกันแหละ
อ๋อ ซ้ำกันบ่
แม่น
โอ้ หม้อใหญ่ดอกครับ เต็มถ้วยเลย โอ้ย เพิ่นนี่มืออาชีพ นำหาซื้อพริกแกง จะแกงป่าวันนี้ เอาพริกแกงป่านะครับ เอา โอ้ หอมมากเลยร้านนี้ ตลาดรุ่งเจริญอยู่ประมาณนี้นะครับ เช้าๆ โอ้ ไปใส่พริกแกงสักหน่อย ในส่วนจาน มาเอาปลาพอดีครับ 8 กิโลครับ กินลงไป ปลาค่อ แกงป่า เอาเกลือล้างทีหนึ่งครับ ทำความสะอาดก่อนครับ พริกใหญ่เด้อ ครับ ครับ วันนี้จะพริกแกง ตำใส่พริกแกงเยอะๆ นะครับ แกงป่ามื้อนี้ให้น้องๆ กิน ปลาค่อ 8 กิโล โลละเกือบ 200 ในบ้านเฮาก็ได้ บ้านเฮาจักบาทบุ แซ่บมื้อนี้ เดี๋ยว
แก้ว แก้ว แก้ว
ลงว่า
เอาแล้ว เดี๋ยวไป
เอ้า
ขอกินข้าวด้วย กินไหม
วันนี้พี่หลอง
ผมไปอยู่ เอาข้าวสวยธรรมดา
คุณเดช
คุณเดชครับ คุณเดชให้มา
คุณเดช แล้วก็
1,000
พี่หลอ แล้วก็เพชรสีหมอกครับผม
ใส่นิดเดียว
ที่ช่วยหั่นมะม่วง แล้วก็ทำปลาครับผม
แล้วผมล้างผัก
หม้อใหญ่ หม้อใหญ่ เดี๋ยวใส่อีกรอบ จะเข้าไปไหมครับ
ยอดครับ ชูรสก็เหมือนน้ำตาลครับ
มาแล้ว มาแล้ว โชว์ฟีซ่าพุ่นน่ะ โอ้ โชว์ร่างกายแล้ว บึ้มเลย บึ้มเลย
โอ้ยระวังระวังระวังนะ
เฮ้ยค่อยๆค่อยๆ โอ้ยก็จะเป็นสะลงนะ
โอเค
ว่าน้ำมันไหลวะ
ไม่เป็นไรครับผม ฝาหม้อไหม
น้ำเยอะไปหน่อย
ฝาหม้อไม่มีอ่ะ
เกือบเต็มเว้ย โอ้
พี่หลอมาทำแกงปลาช่อนกินแล้วก็มีข่าวดีครับอวตารคืนดีกับภรรยาเรียบร้อยครับผม
โอ้เบื่อยูทูบเบอร์เด้ไอ้ก็เพื่อน
คนอื่นเขาช่วยกันตำพริกตำอะไรอันนี้หาแต่ช้อนกับจาน
อ๋อไอ้ปลาหมอคางดำเนาะเวียนหน้ามึงกูไม่อยากกินปลาหมอคางดำเลยเอา เนาะ ใส่ผักกะเพราเข้าไปก็จะหอมกุ้งออกมาเนี่ย
ครับผม
มันลวงน้ำมันหน่อย เด็ดเดียดใส่น้ำไรจากสดมาสั่น
โอเคอยู่พี่แต่ว่ามันอยาก
ผ่านด้วยจัง จาง
ครับผม
น้ำปลาแต่ว่ารสชาติโอเคเนาะแกงปลาผ่านวะ
ที่เด็ดครับ
ไม่ว่าถ้าเขาจะเอาด้วยกินข้าวนะ
โอ้
เอานี่เลยเนาะ
เอานี่ละ ไอ้ตะบาดเอาไปใจตะบาดนะ
ไอ้ลองเรียกครับดี
ตะบาด เอาชาเย็นไปย่ายก่อน เอาชาเย็นไปย่ายนะวันเสียคิม
พี่หลองครับพี่หลองลงบัญชีพี่หลองนะ
นวลๆสดนวล
อุ้ยขอได้ไหมอันนั้น
แม่กินไม่ได้แม่แก่แล้วให้เด็กๆกิน
กินไม่ได้มันขมเหรอ
ครับมันขมแม่ให้เด็กๆกินเถอะ
ผมได้นะ
มาตั้งแต่เกยเดียว
มันขมวันฉลองว่าขมแต่หนูกินไม่ได้ สงสารยายหนู
ตอนนี้ครับ รดน้ำมันอน
ตักไปด้วยไปก่อน
ตอนเดียวปลาก็ต้มให้น้องกิน
ไปเดี๋ยวเนื้อมันแตกมาทีมงานเนาะเอาตักใส่นั่นเลย
ขอตักให้ไอ้แบตแกงให้นะเด้อ
ครับ
ไปก่อน
ไอ้แบตแล้วครับลงมาลงมือ
บ่
ครับผมไอ้แบต ไอ้ลองตักแล้ว
เพราะว่าผู้เฒ่า
ตักเอาเลยตักเอาเลยน้อง แต่ว่าก็อยากให้กินกันแต่ว่าตักมันเป็นโรคแบต
ก็บอกว่าผู้เฒ่าอย่ากินอันนี้อย่ากินอันนี้
ตักบันนี้ บันอัน ชุดหลังบ่ตักเด้อบันให้แต่ชุดนี้ตักให้แบกไป ไป
ไฟยักบาทด้วยเหรอครับ
เอาน้ำมันไปน้ำตอนไปน้ำเยียงหน่อย
ทำไมหนูไม่ใส่ถุงนู้นมันแตกได้นะ
นะครับ
ไปใส่เลยเร็ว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 มัน งานนอกถ่ายแล้วคนหิวคอแล้ว คนไม่เนี่ยอุ้ยหมดแล้ว
พัก
หมอใหญ่มากเลยพี่น้อง คนเพชรน้ำงาม คนไหนทีมงานเนาะเดี๋ยวไปนั่งรอนู่นเลย เดี๋ยวไปรอนู่นเดี๋ยวแต่โชคประชาโชคประชา
ฮ้อน
เดี๋ยววันเมื่อกันได้พันเนี่ย
เอานี่ซะ
โอ้ยไอ้ตักอยู่เนาะตัวกับมันขัดขวางเลยกันนั่นนี่ไอ้ตักเนี่ยตะโกน เนาะจะให้เดี๋ยวคนคนนึงตักอยู่มาแย่งนี่
เจนไป ไปไป
ขอ
ไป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 
นู่นรอกินพร้อมกันนู่น
บ่ตะวันโชคไปซ่าก่อนไปโชคไปซ่าไปเนี่ยโชคไปซ่านะ
เนี่ยชิ้นนี้
โอ้จะเป็นเรื่อง
คนละคนละคนละอันคนละอันคนละอัน
คนละอันแล้วว่า
คนละอันไหนไปร้องน้ำกูไป
น้ำหน่อย
น้ำให้หมอได้ ไป โอ้ยหมดแล้วหมดแล้วสดนวลสดนวล สวยวางไว้ ไป วางไว้ ยกไป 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 ไป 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 ทีมงาน แม่หลบหน่อย แม่ แม่ แม่หลบหน่อย แม่ แม่ เออ แม่ เออ เออ ทีมงานเนาะ สองอัน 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 โอ้ย ไป ไป แบ่งครึ่งไป แบ่งครึ่งไป
แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่ง เสียกิมหน่อย
โอเค เอา กิมคนละครึ่งนะ
ต้องรีบ ต้องรีบ
กิมมาพุงใช่ไหม
โอ้ย ยายหนูทำไมตักสองหัวสองไส้อ่ะ พี่หวัง
โอ้ นี่คนเดียวมาจากไหนเนี่ย
มันกินแต่ท้องก็ไม่ได้ใช่ไหม มันต้องมีหัว
โอ้ ทีมงานเนาะ
ใช่ไหม
เนี่ย ไอ้หนู
อันนี้ก่อน
ผมเอาใส่ไว้ในถ้วยสินะ ไปผมมาตักเอาแต่ไส้ไว้
โอ้ บักใหญ่ตัวเนี่ย โอ้ มันรู้จุดตัวเนี่ย
ครับ ไปลองดีๆ
รสชาติมันแซ่บว่ะ แซ่บอยู่
ครับ
เป็นไง จวดป่ะ ข้าวต้มมันก็เรือมันแข็งเชียว ปลาค่อเป็น 10 ตัว ไส้บ่มีจักตัว ยายหนูผู้เดียวก็เอาไส้สามอันสองอันเนาะ
โอ้ย คนแก่จะได้กินนานเท่าไหร่ พวกเองยังกินนานอยู่
บอกแต่เล็กตัวได้หยอกไปซื้อ กินเยอะๆ กินเยอะๆ บอกหยอกไปซื้อดอกมา
น้ำ
พี่ออฟมาไหมวะ
ขอเข่าแน่บัดเนี่ย
ทำไมแกหายไปไหน ต้มปลามาปุ๊บพี่ออฟหายเลยวะ
เอ้า
นั่งเงียบเลย
โจ้พี่ชายไปคุยกับเมียอยู่มั้ง เอ้า
หายเลย
อ่ะ พี่หวังเป็นไงรสชาติมันนี่แกง 8 กิโล รสชาติอร่อยมาก
อร่อย
ได้ไหม
ถูกใจ คือแบบว่า ถูกใจเลย น้ำมันเยอะไป
นะ พอไม่มีน้ำก็บอกว่าน้ำ พอมีน้ำซดก็มันซดโล่ง
ต้องเพิ่มอีก
ไข่มันเนี่ย
ไข่พี่หวังเลย จิ้ม
เอาเลย เอาเลย
ซดนอนๆ มันก็โล่งเด้เนาะ จิ้มเนาะ
โล่งมาก
ลองมาเลย แซ่บปะ ถ้าข้าวแข็งไปหน่อยว่ะพี่หวัง ข้าวมันไม่นิ่มไหม เป็นข้าวแข็งใช่ไหมล่ะ ข้าวมันแข็ง
ก็มึงบอกว่าข้าว มึงบอกให้ต้องโง่ไอ้คนเด็กมึงอ่ะ
ถ้าเป็นข้าวนิ่มมันจะเป็นรสชาติแซ่บอีก แต่ว่าก็แซ่บแล้ว มันได้รสชาติครับ
ครับ ครับ
แกงปลา แกงปลา
นี่เด็ดครับ
ฮะ
นี่เด็ดครับ
ใจสุด
ๆ เดี๋ยวสด หวานมันก็โล่ง หัวเนี่ย เฮ้ย กินทำไมมันกินปลาไปเนาะ มันกินแต่เน้นแต่แก้มว่ะ อ๋อ แฟนชื่อแก้ม กันแก้มแก้มปลา
พูดดิ
โอ้ย กินแต่แก้มเว้ยพวกเนี้ย โอ้ย มันกินแต่เนื้อแก้มเว้ย เนื้อมันสุดที่สุดเลยคือแซ่บเลยเนื้อแก้มปลาเนี่ย
พี่อ๊อฟ ทิ้งได้ไหมเนี่ย
ยังไงก็ขอบคุณไอ้คุณเดชให้มา 1,000 1,000 นะครับ ใช่ครับ
ขอบคุณมากน้อง
นะครับ ก็ขอให้น้องได้โบนัส และขอให้นักมวยค่ายเราได้โบนัส เทรนเนอร์ได้โบนัสจากนักมวยอีก แล้วก็ให้น้องๆ ชนะ ชนะได้ของค่ายมวยพีเค หนึ่ง สอง สาม เย้ เอา ได้โบนัสทุกคนละบาดนี้
นี่หาจะช้อนก็จานโลเนาะ
พี่ก็มองไปยามใดมันสิมาแม่น
โคตรฮา
แม่งกินข้าวข้างขวา แม่งทะลุข้างซ้าย เพราะฟันข้างซ้ายบ่มี ลึดเลย ไอ้แก๊งปลาหมอคางดำเนี่ย กูละกลัวชิบหายเลยแก๊งนี้ หัวหน้าแก๊งกระท้องพูดเนาะ แก๊งปลาหมอคางดำ
ไหนพี่จะทำกับข้าวพี่บอกผมล่วงหน้านะ
ได้ครับ
เพราะว่าผมซ้อมนานไง ซ้อมลืมมา
ได้ ได้ครับ พรุ่งนี้ซอยจุ๊ก็ไม่กินเนื้อกันอีกเนาะ
ไม่กิน ไม่กิน ไม่กิน
พี่หวังกินเนื้อไหม
ไม่กิน แต่ไม่เอา
สุก สุกอะ ทำสุก
เอากิน
<laughs> เดี๋ยวกูเต้นสิมา เอ้า มาเนี่ย เป็นไงลูกไส้
แซ่บอยู่ครับ
แย็บ แย็บแล้วถอยออก แย็บแล้วถอยออกลูก ผิดอย่างเดียว เขามันแข็งมาเนาะ
นี่เขามึงหาหยัง พ่อน นี่เขา
ตอนบ่กินเว้ย เนี่ยมันไล่ขาหวัดขาโรคขาพิษขาไข้
กะเพรา กะเพรากะเพรา
เอ้า บ่กินเนื้อเด้
แซ่บหลาย
ตักตอน ตักตอนกินเขา ได้ก่อครับ
ครับ ตามช่วงเลยครับผม
เพชรสุขุมวิทเนี่ยเนาะ
ทองหล่อครับ
เอาเพชรทองหล่อ กูก็ลงหน้าลงหลังอยู่ล่ะ เวลาที่ขวางหน้าแจ้งพี่น้อง ตั้งแต่กับพันกว่าบาทอิ่มกันแน่เนาะ เนาะ
หลาย
แซ่บหลายแซ่บ
เมืองไทยมันไม่ลงมากินเหรอ
เมืองไทยผมทักบอกกันเด้
ครับ ผมเอิ้นแล้วครับ
มาแล้วเมื่อย นำ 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 ลงแล้ว คนนี้ครับ
แกงป่า
แกงป่าครับพี่ แกงป่าช่อน มันโล่งแม่เทียน มันโล่ง ถ้าต้มน้ำก็เป็นอีเลีย ของสิมึง
โอ้ย เสียขวัญมาแบ่งเล่ส่วน
เอ้ย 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 อ๋อ โอ้ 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 โอ้
กฎมีว่าไง
โอ้ กฎบอกว่าห้ามห่อ
ห้ามห่อ
พี่หวัง พี่หวัง กฎบอกว่าอย่าห่อแม่
ยังนี่เขาไม่ห่อ
กฎบอกว่าอะไร พี่หวังเป็นคนตั้ง กฎบอกว่ายังไง กฎพี่หวัง
ห้ามห่อ
เฮ้ย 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 บาปพ่อแม่พูด โอ้ หมอยี่ได้จะนั่น ให้กูกินไปเถอะ อายุกูไม่รู้จะอยู่ได้นานไหม มันว่า
เออ พวกเองยังได้กินนานอยู่
ก็แต่เลี้ยตัวนะ เดี๋ยววันหลังเราซื้อแม่กินอีก บอกแต่เลี้ยตัวนั่นสิละ
กินของหัวหน้าไทยอยู่นะ
เลย โล่งมาครับ มันโล่งเนาะ เฮ้ย หัวต้นน่ะแม่ ซุปเปอร์เจ๋งเขา เขาแต่ว่าเขาแข็งมันไว้เนาะ
ซื้อมาสะเดาะเคราะห์ได้นี่ ซื้อมาสะเดาะเคราะห์ได้ โอ้ ว่าถึงเขาตำดากเลยสะเดาะเคราะห์
ตำดากเลยสะเดาะเคราะห์เนาะ
เป็นไง พอได้ปะ แต่ว่าเขามันแข็งจังหน่อย
เออ
เขามันแข็ง
เทนขนาดกินยังหล่อ งานนี้มีห่อด้วย อาจารย์ห่อไปแล้ว อาจารย์มนต์รัก
อาจารย์รักห่อไปแล้ว
โอ้ มาทีหลังเขาเหลือแต่น้ำ
โอ้ย เหลือแต่น้ำกับมะเขือ
เออ นั่นละ เอาไปซด
เออ
แต่ยอดมาทีหลัง